ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำศพของลูกไก่นะครับ เตรียมมาเผาที่เตานะครับ อันนี้เราก็จุดเทียนมาแล้วก็ นี่ก็จะเป็นธูปเกลียวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีการทอดผ้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็เอาลง เลยครับ ไม่ต้องเอาลงเลย หันลง หันโต๊ะ ตั้งหีบศพ หันหัวเข้าเตานะครับ เปิดฝาเลยนะครับ นี่ก็เป็นเลขฝาโลงนะครับ926นะครับ ซื้อหวยกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นศพลูกไก่ของเรานะครับ เพิ่งเอาออกมาจาก ตู้เย็นนะครับก็ แช่ไว้5 คืนนะครับอันนี้ก็เตา ก็หน้าเตาก็ดินหลุดเดี๋ยวก็จะทำใหม่ นะครับ นี่ครับยอดปล่องเราทำใหม่เลยนะครับสวยงามนะครับ สวยงามกว่าเดิมขวัญออกดีกว่าเดิมเพราะว่า ตรงซุ้มสูงขึ้น ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอามาตาสังออกเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ครับเราก็เอาเส้นสิญจน์ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะราดน้ำมันกันเลยนะครับ ราดในเตากันครับ พอ ราดในศพไก่นะครับ ศพนี้น่าจะเผายากนิดนึงเนาะเพราะว่า เราแช่ช่องฟิตไว้ช่องแช่แข็ง5 คืน นะครับ เดี๋ยวเราก็ เข้าเตาเลยครับ นี่ถ่านเข้าไม่ได้ ถอดเลย ไป สู่สุคตินะลูกไก่นะ นี่ครับก็จะเห็นลูกไก่นอนอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราก็จะจุดไฟกันเลยนะครับ ประชุมเพลิงได้เลยนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึง เอาน้ำมันราดข้างล่างดีกว่า จุดข้างล่างเลยนะครับ เรียบร้อย ไปดีแล้วลูกไก่ นี่นะครับ ไปสู่สุคติเลยนะลูกไก่นะ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ไฟ ครับ ปิดประตูเรียบร้อย ควันก็ออกโชยเลยนะครับ ไฟในเตาก็แรงมาก นะครับ ควันระบายดีมาก เพราะว่าซุ้มปล่องสูง เดี๋ยวเปิดประตูดูก่อนครับ ก็นี่ก็เป็นขานะครับ นี่ส่วนขานี่ชี้ออกมา พอดีแล้วลูกไก่ ปิดประตูเลยครับ ไฟจะแรง ดูครับ ออกปล่องแล้ว ไฟออกปล่องแล้ว นะครับ ไฟแรงมาก ก็เผาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ